เฮ้ยเฟยเมื่อวานเราไปดู Football มา เราอยากจะเล่น Football เป็นน่ะ ตัวเองพาเราไปหาคุณครูหน่อยได้ไหม
โอ้ได้เลยไปเรารู้จักคุณครูที่มีทักษะด้านความรู้ด้าน Football เลย
เย้ ไปด้วยกันเลย
ไปเลยไปเลยสวัสดีคุณคุณครูครับคุณครูแก้วครับ
สวัสดีค่ะคุณครูแก้ว
สวัสดีครับ
วันนี้ผมพาเพื่อนมา อ่าอยากเรียนรู้เรื่อง Football นะครับคุณครูแก้วช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้เลยงั้นเราไปเรียนรู้ทักษะพื้นฐานการเล่นกันเลยครับ
อ่าไปไป
ไปไปเฟยไปกัน
ไปเลยไปเลยไป
ทักษะการเตะ Football อุปกรณ์ในการเล่น Football อย่างเหมาะสมและปลอดภัยมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสื้อยืด สอง กางเกงขาสั้น สาม รองเท้าสตั๊ด สี่ ถุงเท้ายาว ห้า สนับแข้ง หก ลูก Football การอบอุ่นร่างกาย ก่อนเล่นกีฬาทุกครั้งจะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนทุกครั้ง โดยหลักการการอบอุ่นร่างกายจะเริ่มจากบนลงล่างเช่นคอแขนไหล่น่องข้อเท้าเป็นต้น เป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายได้ปรับสภาพและตื่นตัวพร้อมที่จะใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อขณะเล่นกีฬาและหลังเล่นกีฬา การเตะลูก Football มีสามแบบ หนึ่ง การเตะลูก Football ด้วยข้างเท้าด้านใน ขั้นตอนมีดังนี้ วางเท้าหลักข้างลูก Football ประมาณหนึ่งคืบปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ส่วนเท้าหลัก งอขาเล็กน้อยลากมากระทบกลางลูก Football ปลายเท้าชี้ออกด้านนอก บริเวณข้างใน จะกระทบกับลูก Football ไม่สูงและต่ำจนเกินไป สอง การเตะลูก Football ด้วยหลังเท้า ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ วางเท้าหลัก ข้างลูก Football ประมาณหนึ่งคืบปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ส่วนเท้าหลัก ลากมาให้บริเวณหลังเท้าโดนลูก Football ให้ปลายเท้าชี้ลงพื้น งอขาเล็กน้อย ต่อไปแบบสุดท้ายแบบที่สาม การเตะลูก Football ด้วยข้างเท้าด้านนอก ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ วางเท้าหลักข้างลูก Football ประมาณหนึ่งคืบ แล้วลากเท้าหลัก ให้บริเวณนิ้วก้อยถูกลูก Football
เป็นไงนักเรียน พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะคุณครูแก้ว
อ่าใช่ครับผมผมเข้าใจแล้วครับ
ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ที่ทำให้พวกหนูเข้าใจในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับคุณครูครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ